จังหวัดศรีสะเกษครับ ทางผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเองเพิ่นก็ได้มีการตรวจเยี่ยมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ดูแลอำนวยความสะดวกนะครับแก่พี่น้องประชาชนในช่วงเทศกาลปีใหม่ที่ผ่านมาครับ นายอนุพงศ์สุขสมนิตครับผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษนะครับเพิ่นได้ลงไปในพื้นที่ติดตามเยี่ยมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่นะครับในการดูแลอำนวยความสะดวกแก่พี่น้องประชาชนในช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาในพื้นที่ของอำเภอภูสิงห์และก็อำเภอขุนหาญโดยผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษครับเพิ่นได้มีการกำชับให้ด่านหลักและก็ด่านรองเข้มงวดบังคับใส่กฎหมายอย่างเคร่งครัดโดยเฉพาะเมาแล้วครับขณะเดียวกันครับในระดับหมู่บ้านชุมชนให้เฝ้าระวังดูแลกันเองเป็นลำดับแรกโดยใส่ที่เขาเอิ้นว่าด่านปากหวานหรือว่าด่านสังคมนั่นเองที่เป็นการเน้นและก็แนะนำว่ากล่าวตักเตือนคนที่เฮ็ดผิดกฎหมายในลักษณะของหมู่ญาติพี่น้องให้ได้กล่าวตักเตือนกันแต่หากฝ่าฝืนขอให้แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้ามาจับกุมดำเนินคดีทันทีครับ
ค่ะก็ถือว่าเป็นด่านที่ หลายจังหวัดนี่อาจจะลองเอาไปใส่เบิ่งก็ได้นะคะเพราะว่าด่านปากหวานของเพิ่นนี่คือเป็นด่านชุมชนที่มีการว่ากล่าวตักเตือนกันก่อนเรื่องของการเมาแล้วขับนะคะผู้ใดเมาเนี่ยถ้าเป็นด่านชุมชนเพิ่นเห็นนี่เพิ่นสิยึดกุญแจรถไว้เลยเด้แล้วก็บ่ให้ไปนะคะกล่าวตักเตือนกันไปแต่ว่าถ้าบอกแล้วเอ๊ะบ่บอกบ่ฟังบ่ฟังความกันจังซี่เนาะไปแล้วไปพ้อด่านนี้เพิ่นจับอีหลีเด้
ครับ อืม แม่นครับ เฮ้อ อืม
บัดนี้นะคะก็ถือว่าเป็นต้นแบบอย่างดีกันเลยทีเดียวค่ะที่จังหวัดศรีสะเกษเรื่องของด่านปากหวานนั่นเองนะคะ